สวัสดีนะท่านถึงเวลาแล้วที่ผมจะเอา นะชั้นวางแก๊สนะที่เปิดแก๊สหรืออะไรก็แล้วแต่นะพี่น้องเอาไปติดตั้งเปลี่ยนอันนั้นนะฮะ อันนั้นล่ะจะไว้นั้นบอกหรือว่ายกออก ยกออก
จัดการออกก่อน
ตอนนั้นเอาไปทำเป็นตู้กับข้าว
ตาเมนู
อืมอืม เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนหัวแก๊สดูนะท่านว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่า ในเมนูโชว์
ตาแกะถุงออกก่อนเรากลัว
นี่นะท่านเมนูหาเองนะ มาเดี๋ยวเราจะมาลองประกอบแก๊สดูมันจะบึ้มบั้มอะไรไหม นี่นะท่าน
แต่ว่าพลาสติก เอาออกแล้วพลาสติกนะตาที่เฮียเขาบอก อืม อืม ทำเสร็จแล้วกินข้าวแล้วนะแต่ตอนข้าวมันร้อน
เดี๋ยวไปเอา ครีมตัด นี่นะท่านเราจะมา ทำให้มันใช้งานได้แม่บ้านบอกว่าขี้เกียจ เอ่อ ใช้ฟืนละอยาก
ขี้เกียจ
อยากสลับ
เที่ยวไข่เติม ก็ใช่ไม่ชอบใส่ร้านคนอื่นเนาะ แค่ทีละหกเดือนก็ไม่หมดมาตอเหล คนอย่างเราไม่เคยขี้เกียจแม่เขาบอกให้เอานี่ใส่ก่อน นี่คือถู เอาแป๊บ ใส่สกอตไบรท์ถูก่อน แล้วก็ตัดออกเลยที่เฮียเพิ่นบอก
เนี่ย
ตัดออกนี่เลย
นะ
ทำแบบนั้นได้มันรั่วได้
อืม เดี๋ยวมีดน้องพาตัดให้มันสวยๆก่อน
นี่กรรไกรนี่จะเอามีดเอาพ้าทำไมล่ะ กรรไกรก็เลยไม่ให้มันสวยเหรอเนาะ นู่นใส่ตรงนู้น รูปรูปตรงนั้น
เจ้านี่รู้ดีหมดเลยเนาะ ทำไมเจ้าไม่ทำเองเลยนี่
ทำแล้วเขาเป็นหัว
นี่คือรู้หมดนะท่านรูปๆตรงนั้นตรงนี้อย่างนั้นอย่างนี้
ก็รู้เลยเนาะ ในตัวล็อกนี่ แล้ว นู่นล็อกนู่น
รู้อยู่
ใจละค่ะ
อืม เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเปิดดูนะทุกท่าน มาใกล้ๆอ้าว พอมันเสร็จแล้วว่าจะจะไปลองเปิดบัดกลัว
กดปุ่มด้วย เขาบอกว่าอย่าให้เป็นสีแดงให้รีเป็นให้ปรับเป็นสีฟ้า
นี่มันก็เป็นสีฟ้าแล้วนี่
เป็นแล้วเหรอ
เออ
แม่
นี่ไง นี่ไง โอเคหรือยัง มันเป็นสีฟ้าแล้วนี่
ปิดเลยปิดเลย
โอเคหรือยัง
รำคาญมาก
ชอบหรือยังนี่
พอละปิด
ถูกใจแล้วบ่เฮ้ยไม่มีอะไรโอ้โหโอ้โหโอ้
เจอตีนจ้ะ
โห เฮ้ยไม่มี เอาไงต่อ
เอานั่นออกสิ
อ่า
อันนี้ก็แอบตรงนี้ก่อนอันนั้นก็เลื่อนออก
แอบเหรอ โอเคแบบนี้ใช่ไหม นี่ไว้นี่เนาะต่อกันนี่เนาะ อืม มันมีล้อหรือเปล่าทำไมมันเลื่อนได้อะ ใส่ทำเป็นตู้ใส่กับข้าว
ไม่อันนี้นะเอานี้เนี่ยนี่อย่าไปอยู่ใกล้ตรงนี้
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆยังไม่แล้วเสร็จ อืม นี่บ่ จะต้องการแบบนี้บ่
เออค่อยต้องการอะไรค่อยปรับเองอันนั้นน่ะ ค่อยจัดเองค่อย
ค่อยว่านะ อันนี้จะไว้ฝั่งนี้ดีกว่านี่ไว้แอบแอบกับตรงนี้ มันดู
เออกำแพง
มันดูเกะกะยังไงไม่รู้นี่
เขาไม่ให้ให้ถังแก๊สมันโดน ไอ้นี่แดด
มันมันโดนแดดบ่ตรงนี้นะ
เออแบบนั้นนะมันโดนแดดถ้าทำอย่างนั้นนะ
นี่ข่อยจะมาไว้ตรงนี้ส่วนอันนี้ก็อยู่ตรงนี้ จะได้ดูเป็นระเบียบหน่อย อ่า นี่แบบนี้ อ่า โอเค นี่แบบนี้โอเคแล้วนี่ จะได้ไม่ต้องเกะกะทั้งแก๊สแล้วอยู่ตรงกลางทางเดิน บ้าบอคอแตก โอเคครับทุกท่านฝากไว้ที่นี้สวัสดีครับ
อย่าไปวุ่นวาย